สวัสดีครับ ขอต้อนรับและก็นำพาพี่น้องทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศรายการรอยยิ้มเกษตรกับผมหนุ่มยศสุนทร วันนี้เดินทางมาในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมกับทางไอเทาคำเลาะ อายไส้นะครับผู้ที่ได้ประชาสัมพันธ์และก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอาชดินเต็มสูตรให้กับพี่น้องในพื้นที่ของเฮาได้เปลี่ยนแปลงนะครับเมื่อนี้พาไอคำเลาะนะครับพายโยสุนทรมาเบิงไฮมั่นของทาง คุณอา สองสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ ซึ่งมันของเพิ่นนี่เขาก็ปลูกได้เพียงแค่ 2 เดือนกับอีก10มื้อนะครับ2 เดือนกับอีก10มื้อนะครับมื้อที่เพิ่นเริ่มปลูกก็คือวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2557 มื้อนี้วันที่ 6 พฤษภาคม 2557 นะครับประมาณ 2 เดือนกับอีก10มื้อ11มื้อประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ปรากฏว่าเกิดความอลังการงานสร้างขึ้นแบบที่บ่เคยเห็นมาก่อนนะครับ คือทางคุณอาทั้งสองท่านนี่นะครับมีฝีมือในการทำการเกษตรอยู่แล้ว มาเสริมกับเทคนิควิธีการที่ดีขึ้นกว่าเก่าของทางไอ้เฒ่าคำเลาะ แล้วก็มาได้ใส่อาชดินในการทำการเกษตร โดยที่บ่ได้แตะต้องสารพิษสารเคมีเลยนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันว่ามันเพียงแค่2 เดือนกว่าๆนี่นะครับมันเกิดหัวขึ้นได้จังใดแล้วก็เกิดหัวใหญ่ส่ำใดเดี๋ยวจะมาไปติดตามพร้อมกันช่วงนี้เชิญทางไอ้เฒ่าคำเลาะทักทายพี่น้องทางบ้านเฮานะครับ
ครับสวัสดีครับผมหนุ่มหนามนคนหนาแหลมท้าวคำเลาะนะครับ ได้มื้อนี้ได้นำผ้าพี่น้องมาทางกำไฟบ้านปงเสือกนะครับอำเภอไดเหื่อย
เพื่อ
สหัสขันธ์
สหัสขันธ์
สหัสขันธ์นะครับ ได้มาเยี่ยมชม แปลงสาธิตหรือว่า เป็นแปลงมั่นที่ เขาร่วมโครงการอาชาดินสางหัวมัน นะครับแล้วก็เป็นแปลงที่ ทุกคนมองข้าม นะครับ ตั้งแต่แม่แต่กระทั่งแปลงของผมก็ยังแพ้ของเราแปลงของผม3 เดือนกว่านะครับของเรา2 เดือนกว่าแต่ว่าของผมแพ้ของเรา เรื่องความสดความงามความใหญ่ หรือว่าหัวใหญ่หัวยาวเรากินขาดนี่เป็นมวยซุ่มอีกคนหนึ่งนะครับทั้งปงเสือก หลายๆร้อยคนนะครับทั้งหมดสิมีประมาณเกือบ300คนนะครับที่เขาร่วมแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็มีมวยซุ่มหลายนะครับที่บ่ท่านได้เปิดหูเปิดตาบ่ได้เปิดโตนะครับแต่ว่ามื้อนี้ ตั้งแต่ผมเฮ็ดมั่นมากก็เพิ่งเห็นแปลงนี้ครับเป็นแปลงที่สมบูรณ์อีหลีแล้วก็เป็นแปลงที่งามอีหลีในชีวิตผมเดินทางมากับสายเกษตรนี่ผมก็เห็นแปลงนี้ที่สมบูรณ์อีหลีนะครับ ที่ผมประทับใจอีหลีนั่นก็คือประทับใจเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือหัวจิตหัวใจจากคนที่ป่วยยืนนะครับ ป่วยยืนและก็สู่ สู่เฮ็ดงานเกษตรได้ออกมาสมบูรณ์แบบนะครับ ที่บ่ป่วยคือเจ้าของนะครับ นี่ก็คือเราป่วยแต่ ร่างกายนะครับ แต่ว่าจิตใจของเรานี่สุดยอดนะครับ เป็นเกษตรตัวจริงอีหลีนะครับ ผมก็ นับถือเลยยอมรับนะครับ ไปเบิ่งแบบมาจากผมนะครับ แต่ว่ามาเฮ็ดเอง แล้วก็ได้ผลผลิตถึงขนาดนี้ได้เห็นผลงานถึงขนาดนี้นะครับ พี่น้องลองคิดเบิ่งว่า มันนี่คันไปปลูกใต้ต้นไม้นี่บ่มีทางว่าสิขึ้นได้แต่ว่าตัวนี้ขึ้นได้แบบสบายสบายโดยใส่อาชาดิน3พลังบวก เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ พี่น้องลองเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจังใดมาจังใดเดี๋ยวให้ทาง ในห้างนะครับได้เว้าจาครับยาอายทั้งสองนะครับในเอื่อยน้ำยาอายน้ำนะครับขอเชิญครับในห้างครับ
ครับผมอ่ะพี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังก็ตั้งใจฟังไปพร้อมๆกันนะครับเด้อเพื่อเป็นประโยชน์ต่อเฮาเนาะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพ่อชื่อหยังครับ
ชื่อจอยครับ
จอย
ครับ
พ่อจอยเนาะ
ครับ
แม่หยังครับ
แม่น้อมค่ะ
แม่น้อม
ค่ะ
ชื่อพ่อจอยชื่อของเรียนชื่อหยังครับ
ชื่อสมัยครับ
นามสกุล
โคตรพัดครับ
อายุจักปีแล้ว
อายุ45 ปี
45 ปีแม่น้อมอายุ
44ค่ะ
ชื่อของเรียนชื่อหยังครับ
คือประน้อมปีการค่ะ
อ๋อครับผมทั้งสองท่านนี่อยู่บ้านเลขที่อย่างน้อนี่
161ครับ
161หมู่
หมู่ 3ครับ
บ้าน
บ้านโป่งเชือกครับ
ตำบล
ตำบลหน้ามะเขือ
อำเภอ
อำเภอสหัสขันธ์
สถานจังหวัด
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์นะครับอาชีพหลักของเขาเป็นเกษตร
ครับ
กร
ครับ
เฮ็ดมาจากปีแล้วครับนี่
ก็ มันเพิ่งมาเฮ็ด 2-3 ปีขึ้น
2-3 ปีก่อนหน้านี้ที่จะมาใส่อาชดินนี้นะครับเฮ็ดจังได
เฮ็ดแบบธรรมชาติธรรมชาติครับ
ธรรมชาติแต่เก่านี่ได้ใส่สารพิษสารเคมีได้บ่
ใช่ครับ
ใส่พวกกลุ่มสารเคมีพวกปุ๋ยเคมีจังซี่บ่
ครับ
ในเบื้องนี่มองนี่นี่ครับเคยปลูกงามแบบนี้มาก่อนบ่ก่อนหน้านี้
บ่ครับ
บ่เคยเลย
ครับ
มองนี่ณตอนนี้ที่ยโสธรยืนอยู่ สูงเกือบเพียงข้อนี่นะครับกับมัน2 เดือนกว่านี่นี่คืองามสุดแล้วบ่ครับนี่ ตั้งแต่เฮาเฮ็ดการเกษตรมานี่ตั้งแต่ปลูกมันมานี่
ครับ ครับ
แต่ก่อนนี่ปลูกมันปัญหาของมันของเฮามันเป็นยังไงนะครับ
ก็ บ่ ค่อยมีปัญหาอิหยังเลยล่ะครับ
บ่ค่อยมีบ่พวกเพลี้ยพวกหยังบ่ลงที่ทางนี่
ครับ ครับ
บ่มีเลย
ผมปลูกอยู่นี่บ่ค่อยเห็นปานใดครับ
บ่ค่อยเห็นปานใดบ่ครับแต่ว่าเฮาก็ได้ใส่พวกสารพิษสารเคมีอยู่คือกัน
ครับ ครับ
เอาละนะครับเฉพาะเบื้องมองที่ยโสธรเบิ่งเหลียวเห็นนี่เนาะแม่นบ่ครับ
ครับ
มองนี่นี่เนื้อที่ประมาณจักเท่าใดนี่พอกาได้บ่ พอไร่อยู่บ่
แม่น2 งานบ่ครับ
ประมาณ2งานบ่ครับ
ครับ
2งานนี่แต่เก่านี่นะครับแบบที่เฮาเฮ็ดแบบวิธีการที่ผ่านๆมานี่ เฮาได้หลายปานใดครับ2งานนี่
ได้ ตัน2 ตันนี่แหละครับ
ตันหรือ2ตันเอ้าก็บ่หลายตัวนี้ไหม เอาตีไปเลย2ตันเนาะ
บ่หลาย ครับ
ตกไร่ละประมาณ4ตันแม่นบ่
ครับครับ
อันนี้คือตีแบบยางหลายเล่นบ่นี่
ครับ
โอ้โหนะครับก็บ่หลายปานใดได้แล้วเนาะ <laughs> แต่ว่าบัตรที่นี่นะครับเห็นบอกว่าแปลงทางพุ่นนะครับมีอยู่ประมาณไร่กว่าๆนะครับ ที่ว่าเบิ่งที่ว่า
ค่ะค่ะ
ได้18ตันนั่นวะ
ค่ะ
ครับ
อัน18ตันนี่คือเอาอาชดินมาใส่แล้วก็ปลูกแบบเก่าๆถูกต้องบ่ครับ
ค่ะ
แม่นบ่
ครับ
ปลูกแบบเก่าๆแบบขั้นหน่อยแบบ
แบบเก่าๆ
เออเฮาใส่อีหยังเนี่ยได้แปลงพุ่นว่างั้นนี่ที่ว่าได้18ตัน
ชาวบ้าน
ใส่เคมีครับ
ใส่เคมีแล้วก็ได้ใส่อัน อาชดินน้ำอยู่บ่ครับ
ยังบ่ทันได้ใส่ครับ
ยังบ่ได้ใส่
อ๋อบ่ได้ใส่บ่ห้วย
บ่ค่ะเพิ่งหู้ค่ะ
บ่ครับ เพิ่งรู้ครับ
เดี๋ยวแปลงทางพุ่นนี่ปลูกได้18ตันเลย
ค่ะ
คือฝีมือเถอะล่ะเฮ้อ
เพิ่นฝีมืออยู่แล้ว
<laughs> เป็นน้ำดินดอกคือค่ะ
โอ้ฝีมืออยู่แล้วเลย
ดีกัน
<laughs>
นี่
มาปลูกห่างออก
แต่ว่าบัดนี้ทางเบื้องนี่คือได้หน่อยแต่บัดนี้เอาทางเบื้องพุ่นเนี่ยแต่ว่า18ตันนะไร่กว่าๆนึงอ่ะ
มันบ่เป็นไรกลัวเด้อ
ครับประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้นจักไร
ประมาณ2 ไร่กว่า
ประมาณ2ไร่กว่าพุ่นบ่
ครับ
เบิ่งด้วยสายตามันคือจังบ่หลายเนาะ
ครับ
<laughs> คือจังบ่หลาย
เออครับครับ2ไร่กว่าก็ได้ประมาณ18ตันแม่นบ่อันนั้นคือแบบเก่าๆที่เฮ็ดมามันเถาะนะครับเอาละบัดนี้นะครับพอมาอยู่แปลงนี้นี่นะครับปรากฏว่าสิได้อยู่ประมาณ2ตันต่อ2งานบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เรามาฮู้จักกับอาชดินได้ไงครับนี่
ฟังวิทยุค่ะ
ฟังวิทยุ
ฟังวิทยุเท่าคำรอนี่แหละค่ะฟังประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เลยเข้าไปหาเพิ่น
หรือบ่ ครับ
เข้าไปเบิ่งแปลงสาธิตเพิ่นกำลังแตกตอนนั้นเนาะ
ครับ
กำลังแตก เข้าไปเมืองกลับมากะมาจัดการไถเพิ่นก็กวาดเลยเนี่ยบอกโจกกวาด
อ๋อครับ
กวาดขึ้นกระดันน้ำห่วยขึ้นมาค่ะนี่
มันก็เลยเฮ็ดคู่ใหญ่ขึ้นจังซี่เห็นบ่ปลูกห่างออกเห็นบ่ห่างกันหลายไปเลยในห่างกัน
ใส่โอ่ง ค่ะ ค่ะ ประมาณ80บ่ค่ะหัวหน้า
อันนี้
เม็ด
ถึงเมตรบ่
เม็ดตัวนี้เม็ด
บางต้นก็เม็ดบางต้นก็80ครับ
ประมาณ80ถึงเมตร
ครับ
ประมาณ80เซนถึงเมตรเนาะ
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับบัดนี้ พอปลูกไปแล้วปุ๊บนี่นะครับมันเป็นในบัดนี้ ใส่อาทิตย์แล้ว
มันก็งามขึ้นค่ะ
มันแตกหูแตกต่างแตกตาจังไหนเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่ามันผมว่ามันแปลกอยู่ที่ว่า สีดนี่นะครับ
มันเป็นไงครับ
มันแน่นอนอีหลี
แน่นอนเลยบ่เขาได้เอาตัวพลังดินพลังหากมาใส่บ่นี่
ครับ ใส่อยู่ครับ
ใส่ร่องพื้นพร้อม
ครับ
กำลังดินร่องพื้นอยู่ค่ะ
เอาใส่รองพื้นใส่ยังขึ้นไป
ขุดขุมค่ะ
แล้วก็ร่องก้นขุมพร้อมเด้
แล้วก็ลองกลนคุมพร้อม
ตามสูตรนะ
ร่องก้นขุม
แล้วก็ฉีดตามมาที่นี่
ครับ
พอฉีดไปปั๊บเกิดเอียงขึ้นครับอันนี้มันแตกต่างหูแตกต่างตาจังไหนนะ
เพราะว่า ความเขียวนี่มันเขียวอยู่ตลอดนะครับ
เขียวงาม
เขียวอยู่ตลอดเลย
งาม ครับ
ซึ่งปกติมันบ่เขียวตลอดทำบ่มันก็ได้
บัวครับ
บ่ค่ะ
มันเขียวได้จักมือแต่เก่านะ
มัน สีออกเหลืองๆเนี่ย
ออกเหลืองๆสิบ่เขียวแบบนี้บ่เขียวสดแบบนี้มันเถอะ
ครับ บ่เขียวสด แบบนี้
แล้วบัดนี้มันเขียวสดแบบนี้นี่มาจักมือแล้วนี่มันได้ลาเทื่อในบ่นี่
บัวครับเขียวเขียวเขียวตลอดเลย
บ่ลาเลย2เดือนกว่ามานี่
ตั้งแต่เกิดตั้งแต่ปลูก
ตั้งแต่เกิดมานี่
ตั้งแต่เกิดเลย
ครับ
อันซอยแต่เก่านี่หาใบเหลืองนี่หลายบ่ครับแต่เก่านี่
ค่ะ
บ่มีครับ
บ่แต่ก่อนนี่ไหมหลายบ่
แต่ก่อนที่บ่ใส่เนี่ยมีอยู่ค่ะหลายอยู่
แปลง
มีหลายเลยบ่
ฟังผลหลาย
มีหลาย
ระบายตอนนี้ลองหาใบเหลืองให้เบิ่งจักใบหน่อยได้บ่
มันบ่มีแล้วครับผมว่า
มันบ่มีค่ะ
มันบ่มีเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่มีเลยล่ะ
เดี๋ยวนี้บ่มีเลย
มันเขียวเบิดต้นอีหลีก็รอบ่เดี๋ยวนี้ แล้วบัดนี้ความใหญ่ไวนี่นะครับแบบนี้ถือว่าใหญ่ไวบ่นี่2 เดือน
ไม่ไหวอยู่ค่ะ
2 เดือนกว่านี่ใหญ่เกือบ เพียงเป็นเพียงเอิกเพียงคอนี่นะครับทั้งผู้นี่เนี่ยท่วมหัวเลย
ค่ะ
แต่ว่าผมก็แปลกอยู่
แปลกบ่
ปกติมันปีหนึ่งมันต้องซ้ำนี่
ปีนึงจะสิได้ซ้ำนี่
นี่ของเพิ่น7-8
ครับ
เดือนแล้วนี่
ทางติดกันนี่บ่เดี๋ยวนี้
ดินเดียวกันเด้นี่
ค่ะ
ดินเดียวกัน
ดิ
ถ้าว่าเป็นกับดินทางพุ่นคือบ่ใหญ่มาติ
อ่า
ทางพี่มันคือใหญ่แตกหูแตกต่างสิบ่
ค่ะ
ครับ
2 เดือนกว่าหรือบ่ครับนี่ก็ได้
การมันก็ยาวกับ2 เดือนกว่าค่ะ25 กุมภาที่มาปลูก
25 กุมภาพันธ์ 57มื้อนี้วันที่6พฤษภาคม57แม่นบ่
ที่ลงมาปลูกเลย
ครับ
ครับผมเล่านี่นะครับตั้งแต่เฮา เอามาใส่แล้วนี่นะครับ ไอ้ปกติ2 เดือนกว่านี่ ที่ผ่านๆมานี่มันสิมีหัวแล้วบ่แต่เก่า
ยังค่ะ
ยัง
2 เดือนกว่าสิต้นประมาณถึงศอกแล้วไปบุ
แต่ว่าณตอนนี้ปัจจุบันนี้นี่คือตอนนี้นี่คือมันมีหัวแม่นบ่ครับ
ค่ะ
มันมีหัวแม่นบ่
ครับ
หัวน้อยหรือหัวใหญ่ครับ
ว่าทำโปรตีนโปรมือนะครับ
โปรตีนโปรมือเราก็เห็นบอกว่าตอนนี้ได้ไปคัดเลือกเอาหม่องที่
คิดว่า
คิดว่างามที่สุดแล้วล่ะเห็นบ่ มาให้ทีมงานเฮาเบิ่ง
ซุ่มเอา
ซูมเอาเนาะพี่น้องเนาะอ่านภาพไปเบิ่งนะครับหม่องที่เขาควาดไว้ไหมอยู่หม่องใดฮะ
อยู่ใส่ละเพิ่นกวาดเพิ่นถมแล้วบ่
ไป เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับไปเบิ่งนำกัน
นี่ครับ นี่แหละเพิ่นเฮ็ดถือสูตรถืออันนี้มันนะครับ
ถ้าถึกสูตรเป็นแบบนี้เลยบ่เนี่ย
ครับถ้าเฮาบ่ลองก้นขุมมันสิบ่ขึ้นไวปานนี้
ครับ
คือเฮาต้องเตรียมสารอาหารให้พร้อม
โอ้พี่น้องเบิ่งเอา นะครับเบิ่งเอาเด้อครับเนี่ย เอานิ้วโป้เทียบกับใหญ่กว่านิ้วโป้2 นิ้วก็รู้สึกว่ามันใหญ่กว่าอยู่2 นิ้วนิดๆครับผมเอา2 นิ้วนิดๆเนาะถ้า3 นิ้วก็สีนั้นอยู่อันนี้คือหัวใหญ่นะครับแล้วมีหัวหน่อย หัวขนาดกลางออกมา สีออกมาหลายอันนี้คือซูมเบิ่งพี่น้องซูมเบิ่งซื่อๆได้นี่ นะผิวเบิ่งผิว เกลี้ยงนะครับเนื้อนี่เป็นเนื้อสีขาว เนื้อหลังจากที่ผิวหลุดออกไปส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับดินก็ดินดีดินดีดินงามน้ำปลูกห่างน้ำเอ้ย นะครับถ้าแบบนี้นี่คุณพ่อเคยเห็นไหมเนี่ย
ว่าท่านเคยเห็นอยู่
บ่ทันเคยเห็นเลย
ครับ
นี่คือครั้งแรกเลยวะ
ครับ
ถ้าแบบนี้นี่คิดว่าต้นหนึ่งนี่สิได้ประมาณจักตัน เอ้ยประมาณจักกิโลบ่ผิด
ผมว่าสิได้อยู่แถว20 โล
ต้นเดียวนี่นะ
20 โล
20 โลครับระบาดนี้คุณพ่อปลูกเฉพาะมองสองงานนี่จักต้นทั้งหมด
ครับ
300เท่าใดล่ะฮะ300กว่า
300กว่า300เท่าไหร่ประมาณ
ผมบ่ได้
ประมาณ 350 60นี่ล่ะค่ะ
คนนี้เป็นคนนับ
ตีไปสัก350เนาะ
ครับ
350 20 โล
ครับ
ก็สิประมาณไอ้ต้นหนึ่งนี่20 โล10 ต้น200 100 ต้น2,000แม่นบ่100 ต้น 2,000 300 ต้นก็
2 2 3เป็น6
6,000 อีก5 5 2 5 2เป็น10 7,000 7 ตัน 7 ตันเลยบ่ครับนี่กะว่าใส่7 ตันเลยบ่
เอาแค่6-7 ตันครับพ่อ 6 ตัน
7 ตันจากแต่เก่านี่ได้2 ตันแม่นบ่ อันนี้คิดว่าเป็นไปได้ถึงอาจจะถึง7 ตันเลย
แต่ว่าผม บ่มันที่บ่ได้ดอกมันห่มหลายนะ
ห้อมหลายบ่
ครับมันก็ห่มก็ห่ม
โอ้แล้วบัดนี้มันมีอุปสรรคต่อการใหญ่ของมันเฮาเนี่ยบ่
มันสิบ่มีหัวครับอยู่ห่มครับ
อ๋อปกติมันจะบ่มีหัว
ครับ
นี่มันก็หัวหน่อยไหมคะหัวบ่ที
มีกับหัวหน่อยเห็นบ่
ค่ะ
ครับ
เอาเดี๋ยวจังค่อยถารุ่นเนาะนั่นคือสมัยก่อนเนาะ สมัยใหม่นี่มันอาจสิขึ้นก็ได้เด้เนาะแม่นบ่แต่ว่าอาจสิบ่ใหญ่ทอพวก
แต่ว่า สังเกตบางการมันห่างๆอาจมันสิบ่มีหัวนะ
โอ้ครับผม
ตาห่างๆ
มันตามัน บ่ที
ถ้าตาบ่ที่นี่อาจจะบ่มีหัวก็ได้จังซี่บ่ครับอ่ะเดี๋ยวจังค่อยลุ้นกันต่อไปเนาะครับเนาะปลูกได้แบบนี้นี่นะครับแล้วก็บวกกับฝีมือบวกกับเทคนิคที่ดีเฮานี่รู้สึกพอใจบ่
พอใจอยู่ครับ
พอใจเนาะคะแนนเต็ม100ให้จักคะแนนครับ
ก็ เอา95ครับ
95อีก5คะแนนไปถ้าเก็บเกี่ยวเนาะ
ครับ
เอาครับผม
เอา
เอาละนะครับพี่น้อง
ยังสิมีบทพิสูจน์อีกต่อไปอยู่นะ
มีบทพิเศษ ครับดีครับพี่น้องดี
เอานี่ก็ถือว่าเห็นแล้ว
เบิ่งกันไป ครับเห็นแล้ว
ส่วนหนึ่ง
กล้องเขาก็จับเบิ่งแล้วนะครับ
แต่ว่าผมสูง160ก็เบิ่งเอาโลดครับพี่น้องเอ้ย
<laughs> มองนี่แห้งสูงเลยมองนี่แห้งสูงเลยนะครับท่วมหัวจะสุนทรอะไร
แนมบ่เห็นเลย
มองนี้มันได้แสงแดดด้วยครับมันบ่มีห่มเลย
โอ้เนี่ยแสงมีผลต่อมากๆเลยเนาะ ครับ
แต่ว่าคันม่วนอยู่ใต้ห่มม่วงน่ะคันมันพูดถึง คันตามปกติทั่วไปมันสิบ่ขึ้นเลยนี่
บ่ขึ้นเลยครับ
แต่ว่ามันขึ้นได้ปานนี้นี่ก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายแล้วเนาะแม่นบ่ได้ปานนี้นี่นะครับพี่น้อง
สุดยอด
เอาเป็นว่าให้ทางคุณพ่อเชิญชวนพี่น้องทางบ้านเขาเนี่ยมาใส่อาชดินน้ำกัน พ่อของดีแล้วอยากจะบอกเขาจะว่าจังไดเอา
ผมก็อยากให้มาลองใส่นำกัน ให้ บ่ให้ใส่สารเคมีนะครับ
อันนี้บ่ได้ลงให้บ่สารเคมีนี่
บ่ครับ
ครับคุณพ่อเราบอกบ่เก่ง
บ่ค่ะ เจ้าของบ่สบายค่ะบ่อยากให้
แห้งบ่อยากใส่แล้วเนาะแม่นบ่ครับ
ใส่ไหมค่ะก็บ่อยากใส่ไหมค่ะบ่อยากเอามาใส่
ผู้ใดนะครับเบิ่งพี่น้องโอ้ยนะมันงามมันเขียวมันแหล่
แต่ลำก็เป็นเขียนโอ้ยตั้งแต่การมันก็เป็นศอกเนาะ โอ้สุดยอดเลย
แต่การก็เป็นศอกนี่นะโอ้ มัน2 เดือนกว่านะครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเอาไปให้เอาไปอัพ YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับ <laughs> มันเป็นยังไงให้เห็นภาพกันนำเนาะครับเนาะเอาพี่น้องอยากโทรศัพท์มาสอบถามทางคุณพ่อได้บ่ครับ
ก็
เบอร์โทร
ผมบ่จักเบอร์โทรเด้ผม
เบิดได้
เบอร์โทรเบอร์ยังแม่
091ค่ะ
091
370
370
6670ค่ะ
6670เนาะ
ค่ะ
พี่น้องละกะพี่น้องอยากได้ อาชดินนะครับไปใส่ทาทำการเกษตรเฮาติดต่อมาทางไอ้ท้าวคำเลาะเชิญทางไอ้ฝากข้อมูลนะครับ
ครับผมโอ้ยแนมกันบ่เห็นเลยกล้องกันเลยนะครับบังเมิดเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงพี่น้องมาทางโปงเสือครับหลังวัดป่า พี่น้องมาตัดสินด้วยสายหูสายตาพี่น้องแล้วก็เขามาหาไอ้จอยนะครับกับไอ้น้อมนะครับ
ครับ
เรื่องประเภทหัวจิตหัวใจบ่ต้องห่วงครับ ขนาดไปหากันยุ่นข้ามม่วงกับไป นะครับเที่ยวหากันตลอดนะครับพี่น้องโทรหาผมก่อนก็ได้นะครับ087 956 8999นะครับ087 956 8999ผู้ใดคิดว่าผมปลูกมันบ่ถึง10 ตัน20 ตัน ผู้ใดคิดว่าผมคุยนะครับพี่น้องเขามาเบิ่งทางผิดก็ได้นะครับหรือว่าบทสัมภาษณ์ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนั่นมันเป็นเรื่องจริงหรือเท็จซ้ำใดพี่น้องไปพิสูจน์เอาเองผมบ่สามารถสิอธิบายให้พี่น้องฟังได้ดอกต้องมาพิสูจน์
ครับ ครับ
โดยภาพ ที่พี่น้องเห็นจับต้องได้ดีกว่า
ครับผมแล้วก็ไอ้ถ้าคำรอเท่าที่เห็นมานี่นะครับเปรียบเทียบใส่กับแปลงอื่นที่ได้ใส่อาชดินคือกันนะครับ ในความรู้สึกนี่อยากจะให้แปลงนี่นะครับในหัวใจนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ตั้งแต่ในชีวิตผมผ่านมาผมก็เขาก็เห็นแปลงนี้ครับ
อืม
เป็นแปลงเดียวที่ผมเห็นมาในชีวิตครับผมปลูกมากับพ่อแห้งแล้วผมก็มาเจอแปลงนี้ผมก็ยังยอมแพ้เลย
ครับ
นะครับยอมแพ้จิตใจยอมแพ้การเอาดูแลเอาใจใส่ นะครับเฮ็ดตามที่บอกมาทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าเฮ็ดได้ดีก็ต้นฉบับต้นแบบ
ต้นฉบับเองนะครับเออ
พี่น้องก็ลองพิสูจน์เอาครับอย่าไปเชื่อคำบอกของผมนะครับให้มาเบิ่งเอาเองนะครับเสียเวลานิดนึง
ครับ ครับ
พี่น้องก็สิบ่ได้เสียเวลาเป็นปีนะครับเป็นรอบ
ครับ
ฟังโฆษณาดีๆก็บ่ซ้ำจับต้องได้พี่น้องก็ลองมาขอ
อืม ครับ
เรื่องเล่าของ การเฮ็ดการสร้างกับ ยาไอจอยเพิ่นนะครับกับ
ครับ
เอื้อยน้อมเนาะ
ครับผม
นะครับ
แล้วก็นะครับตอนนี้นะครับทางไอ้ทักคำรอเองนะครับในพื้นที่ของกาฬสินธุ์ของเฮาที่ได้ยินได้ฟังนะครับผู้ที่เพิ่นเปิดใจใส่อาชดินเต็มสูตรโดยที่บ่ใส่สารพิษสารเคมีเลยในการปลูกมันสำปะหลังนะครับก็คือทางอ้ายเพิ่นได้จัดโครงการประกวดนะมันบ่ครับอ้าย
แม่นประกวด
เป็นโครงการประกวดในฤดูกาลปี 2557 นี่รายละเอียดโครงการเป็นจังไดนะครับอ้าย
ก็คือเฮาอยากให้ฮู้นะครับจุดประสงค์นี่ก็คืออยากให้ฮู้แค่ว่าเฮานี่สามารถปลูกมันน่ะได้หลายกว่าเฮาเคยปลูกนะครับ3 ตัน 5 ตันจังซี่มันพื้นๆที่เฮาเฮ็ดมานี่เพราะว่าเป็นหยังบ่ที่เพราะว่าเฮาไปจำกัดไอ้หม่องไว้หัวมัน
ครับ
เฮาคิดว่ามันสิได้ซ้ำนั่นคิดว่ามันสิบ่ออกซ้ำนั่นก็เลยอยากให้พิสูจน์ด้วยตัวของพี่น้องเอง
ครับ
ต่อไปสิบ่ได้ถือตัวบ่ได้ถือต้มสิบ่มีผู้ใดมาต้มขายปุ๋ยให้บ่ต้องมาเปลี่ยนปุ๋ยตั้งแต่เฉพาะพี่น้องเปลี่ยนปุ๋ยอยู่นี่ก็เกือบสิพอ200ยี่ห้อล่ะ
อืม อืม
นะครับขอให้เป็นอาชาดิน สามพลังบวกเป็นยี่ห้อสุดท้ายในการทำการเกษตรของเมืองไทยซะผมว่า
ครับ
นะครับคือโครงการนี้จัดขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ตัวพี่น้องเองบ่ได้มีคิดว่าอยากสิได้หวังผลประโยชน์จากพี่น้องนะครับอยากให้ฮู้จักซื่อๆว่ามันนี่มันสามารถออกหัวได้เป็นเมตร เมตรกว่าจังซี่นะครับหลายสวนที่ผมไปมีทั้งหัวใหญ่หัวยาวแต่ว่ามีทั้งความสมบูรณ์
อืม
มีความแตกต่างกับเคยพี่น้องเคยเฮ็ดมานะครับนี่ก็คือโครงการที่ดีอยากสิให้พี่น้องอันนี้ก็เพียงแค่พี่น้องใส่ปุ๋ยอาชาดินสามพลังบวกเท่านั้น นะครับบ่ต้องไปใส่อีหยังนะครับคือนี่คือเงื่อนไขในการเข้าแข่งขัน
อืม
สมัครมาได้จนสิ้นมิถุนา
ครับผมแล้วก็
แล้วก็ไปตัดสินกันอยู่ เมษาปี58
ครับนี่คือพี่น้องต้อง เซาใส่สารเคมีเลยนะครับพี่น้องนะครับก็คือต้องใส่แต่อาชดินเต็มร้อยเต็มสูตรเลยนะครับแล้วก็เอาหัวมันนี่ไปประกวดกันแม่นบ่ครับไอ้
แม่น
คือต่อต้นแม่นบ่
รางวัลหัวใหญ่แม่นต้นเดียวเอาต้นเดียวหัวใหญ่หัวยาว
ต่อต้น ต้นเดียว เออ เออ
น้ำหนักหลาย
หัวใหญ่หัวยาวน้ำหนักหลาย คือต้นหนึงนี่น้ำหนักผู้ใดหลายกว่าหมู่ผู้นั้นก็รับเงินรางวัลอันดับหนึ่งไปเลย
แม่นครับ
ซึ่งรางวัลที่หนึ่งนี่ได้เงินจากบาทครับไอ้
30,000 บาท
รางวัลที่หนึ่ง30,000 บาทเลย
อันนี้เฮ็ดเบาๆซะก่อน
เออแล้วบาทนี้รางวัลที่สองเท่าไหร่บาทนี่
20,000 บาท
20,000 บาทรางวัลที่สาม
10,000 บาท
10,000 บาทแล้วต่อไปแต่พี่น้องแถวนี้ใส่กันเบิดทุกหมู่บ้านเลย
ครับ
เงินรางวัลอาจจะเพิ่มขึ้นเป็นถึง100,000 บาทนะพี่น้อง
ครับแต่คิดว่าโครงการต่อไปถ้าเฮ็ดต่อนั่นถ้ามีการตอบรับมาดีก็สิเฮ็ดต่อไป
ครับผม ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆก็คือผู้ใดไปในมือนั้นได้ของกลับบ้านหมดทุกคน
ครับ อืม ครับผม
นะครับภายในงานสิมีนักวิชาการ และก็ผู้ประสบความสำเร็จในการทำการเกษตรหลายๆบ่ว่าสิเป็นอ้อยเป็นมันเป็นยางเป็นพืชผักสวนครัวทุกสิ่งทุกอย่างสิมานั่งอยู่หันทุกๆจังหวัดสิมาร่วมกันอยู่หันทั้งอำเภอ
ครับ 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 ครับผมโอ้โห ครับพี่น้องก็ขอฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับต่อไปในอนาคตพี่น้องไว้วางใจใส่อาชดินเต็มสูตรนะครับรวบรวมกันแล้วนะครับ รวบรวมกันแล้วนะครับไว้วางใจเป็นแสนๆลูกอย่างนี้เงินรางวัลจะเป็นแสนๆบาทเลยก็ว่าได้นะครับเนาะครับเราก็ยังคอยถาลุ้นกันไปนะครับพี่น้องเอ้าก็ถ้าอยากจะโทรศัพท์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนี่เบอร์ใดครับอ้าย
0879568999 ครับ แล้วก็เอาอีกเทียนึงซะ เดี๋ยวเพิ่นแห่งว่าผมว่าย่ามเขารายการ3 ชั่วโมงบ่เคยเว้า แจ็คเจ้าขายหยังฟังอยู่3มื้อแจ็คจังหูจักว่าขายปุ๋ยว่าหั่นเจ้าก็บ่บอกว่าเจ้าขายปุ๋ยเจ้าก็ให้ตั้งแต่คนฟังมาหั่นให้ตั้งแต่เกษตรกรมาซั่น
ครับ อืม ครับ
เอาฟังอีกรอบนึงซ่าๆนะครับ 0879568999 นะครับโอ้ยปวดข้อ
เอออ่ะครับผมพี่น้องก็โทรศัพท์มาสอบถามกันเลยนะครับเด้อขอบคุณไปทั้งคุณพ่อกับคุณแม่ทั้งสองท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็
สูง
ขอให้มันสำปะหลังของเฮานะครับเติบได้ใหญ่แล้วก็ขอให้สองงานนี้นะครับได้1,700 ตันแจ้งที่ทางคุณพ่อคาดหวังไว้เลยครับเด้อแล้วก็บ่เจ็บบ่จนอายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้กับลูกหลานไปโดนๆนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ